สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านรวมสาระจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับสรรพคุณทางยาของใบฝรั่งกันนะคะ ก่อนจะไปรับชมสาระดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บ้านรวมสาระด้วยนะคะ สรรพคุณของใบฝรั่งนะคะ คือช่วยระงับกลิ่นปากค่ะ
ในใบฝรั่งมีน้ำมันหอมระเหยหลายชนิด จึงสามารถช่วยระงับกลิ่นปากได้ดี โดยเฉพาะปัญหากลิ่นปากที่เกิดจากฟันผุ เหงือกอักเสบ เศษอาหารเน่าค้าง หรือกลิ่นปากจากการรับประทานอาหารที่มีกลิ่นแรง รวมทั้งกลิ่นเหล้าและบุหรี่ ส่วนวิธีใช้ก็เพียงนำใบฝรั่งสด 3-5 ใบล้างให้สะอาด แล้วค่อยนำมาเคี้ยวก่อนคายกากทิ้งนะคะ บรรเทาอาการปวดฟันจากเหงือกอักเสบ จากการศึกษาของคณะเภสัชพฤกษศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลพบว่าผู้ป่วย 70 คนที่ใช้น้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากใบฝรั่ง สามารถลดการอักเสบของเหงือกและบรรเทาอาการปวดฟันจากเหงือกอักเสบได้ 19.8% เนื่องจากในใบฝรั่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบได้นั่นเองค่ะ ลดการบีบตัวของลำไส้ แก้ท้องเสีย ท้องร่วง โดยวิธีรับประทานใบฝรั่งเป็นยาแก้ท้องเสีย ให้นำใบฝรั่ง 10-15 ใบมาล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นโขลกพอแหลกแล้วนำไปต้มกับน้ำ1แก้วใหญ่ ผสมเกลือปรุงรสไปเล็กน้อย พอเดือดแล้วจึงพักให้หายร้อน แล้วนำมาจิบเป็นชาใบฝรั่งค่ะ ลดอาการปวดประจำเดือน ใบฝรั่งที่สกัดจากสารเอทานอลจะมีสารฟลาโวนอยด์ผสมอยู่ด้วย ซึ่งสารนี้จะช่วยต้านอนุมูลอิสระ และลดอาการปวดประจำเดือนได้ โดยแนะนำให้นำใบฝรั่งสดล้างให้สะอาด นำไปแช่น้ำไว้สักครู่ก่อนนำน้ำที่แช่ฝรั่งมาจิบทีละน้อย แต่ว่าสรรพคุณของใบฝรั่งข้อนี้อาจใช้ไม่ได้ผลกับผู้ที่กินยาคุมกำเนิด หรือผู้ที่ได้รับการรักษาด้วยฮอร์โมนนะคะ รักษาไข้หวัด ใบฝรั่งอุดมไปด้วยวิตามินซีที่สูงมาก ดังนั้นจึงสามารถเข้าไปจัดการกับเชื้อไวรัสไข้หวัดได้อย่างอยู่หมัด โดยสารในใบฝรั่งจะช่วยลดน้ำมูกและลดการแพร่กระจายของเชื้อหวัดในร่างกาย อาการไข้หวัดที่มีอยู่จึงจะทุเลาลงเรื่อยๆค่ะ แต่ที่สำคัญการใช้ใบฝรั่งรักษาไข้หวัดต้องใช้ใบฝรั่งที่ผ่านกระบวนการทำให้สุกเสียก่อนนะคะ ถึงจะเห็นผล รักษาสิว ใบฝรั่งมีฤทธิ์ต้านอาการอักเสบ ช่วยกำจัดเชื้อแบคทีเรีย และอุดมไปด้วยวิตามินซี เหมาะสำหรับการรักษาสิว และลดริ้วรอยด่างดำจากสิวได้ โดยนำใบฝรั่งล้างให้สะอาดมาโขลกให้ละเอียด จากนั้นผสมน้ำต้มสุกลงไปเล็กน้อย เพื่อให้ได้มีน้ำมาแต้มสิวและรอยดำจากสิวค่ะ ใช้ใบฝรั่งเป็นยาห้ามเลือด โดยการใช้ใบฝรั่งสดล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นนำมาตำให้แหลก แล้วค่อยนำไปพอกที่แผลสด เลือดจะหยุดไหลและใบฝรั่งจะช่วยลดอาการอักเสบได้ค่ะ ช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร น้ำมันหอมระเหยที่มีอยู่ในใบฝรั่ง ไม่เพียงแต่ช่วยดับกลิ่นปากได้เท่านั้น แต่ยังช่วยขับลมในกระเพาะอาหารและลำไส้ได้อีกอย่างนะคะ ทำให้ไม่เกิดอาการแน่นท้อง เห็นใบฝรั่งดูเป็นใบธรรมดาแบบนี้ แต่อันที่จริงแล้วสรรพคุณของใบฝรั่งมีเยอะมากๆเลยนะคะ ยังไงคลิปนี้แม่บ้านรวมสาระต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ